อาหารคือปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เลิศหรูจากภัตตาคาร อาหารจากตู้แช่ในร้านสะดวกซื้อ อาหารจากรถเข็นแผงลอยในตลาดนัด หรืออาหารจากสวนหลังบ้านของเราเอง ทุกที่มาล้วนมีความสำคัญต่อสุขภาพร่างกายของผู้บริโภคทั้งสิ้น ในขณะเดียวกัน อาหารก็เป็นปัจจัยที่จะสร้างผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คนได้อย่างมากมายเช่นเดียวกัน เนื่องจากความไม่ปลอดภัยของอาหารที่บริโภค สาเหตุหลักเกิดจากสารเคมีที่ถูกใช้ในกระบวนการผลิตอาหาร หรือการปนเปื้อนจากเชื้อจุลินทรีย์ ปัญหาการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตนับเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบทั้งกับเกษตรกรและผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปัญหาเรื่องราวการใช้สารเคมีในอาหารไม่ถูกให้ความสำคัญ เกิดจากประเทศไทยไร้การตรวจสอบที่มาของอาหารและกระบวนการผลิตไม่ผ่านการตรวจสอบ โดยเฉพาะผักผลไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศจำนวนมากทำให้ผลผลิตที่ปนเปื้อนสารเคมีถูกวางจำหน่ายอยู่ทั่วไปในท้องตลาด โดยไม่มีมาตรฐานรองรับ ในปัจจุบันผู้บริโภคเริ่มตระหนักถึงอันตรายจากเคมีที่ใช้ในการเกษตร จึงเกิดเป็นความนิยมอาหารออร์แกนิกที่ปราศจากสารเคมีมากขึ้น แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ ผักและผลไม้ออร์แกนิกเหล่านั้น ก็มีราคาที่สูงจนเกินกำลังการซื้อของผู้บริโภคบางกลุ่ม ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เมื่อปัญหาหลักของอาหารคือเรื่องของความไม่ปลอดภัย ดังนั้นการแก้ไขปัญหาจึงไม่ควรตกเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ซึ่งผู้บริโภคก็สามารถทำได้ด้วยการสื่อสารความต้องการของตัวเองว่าต้องการอาหารที่ปลอดภัย ไม่ต้องการผักผลไม้ที่มีสารพิษ โดยอาจจะต้องเรียกร้องเรื่องนี้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารผ่านหน่วยงานภาครัฐ ท้องถิ่น หรือกลุ่มองค์กรต่างๆ ไปจนถึงการสร้างความรู้ ความเข้าใจ สร้างความตระหนักผ่านสื่อสาธารณะหรือการใช้ประโยชน์จากสื่อสารมวลชนเป็นต้น
ปิดท้ายสีไซโฟกัสพิกัดข่าวเช้านี้ค่ะไปดูเรื่องของความร่วมมือในการกระจายสินค้าทางการเกษตรกันบ้าง จุดหนึ่งที่สุรินทร์ค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับรถโมบายนะครับของพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะครับจำหน่ายสินค้าราคาถูกนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมได้มายืนอยู่ที่จุดบ้านบะนะครับตำบลบะอำเภอท่าตูมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเราจะไปดูบรรยากาศแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับที่มาจับจ่ายใช้สอยเครื่อง อุปโภคบริโภคในวันนี้ครับ
ขณะเดียวกันเกษตรกรก็ต้องตระหนักถึงผลเสียของสารเคมี และหันมาทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะให้ผลผลิตที่ดี และไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเกษตรกรและผู้บริโภคด้วย สำหรับปัญหาราคาของสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่มีราคาแพงนั้น เพราะช่องทางการตลาดยังมีน้อย และยังไม่เป็นที่นิยมของผู้บริโภค เกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์จึงต้องรู้จักช่องทางการตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้น การเข้าถึงสินค้าเกษตรอินทรีย์ก็จะง่ายยิ่งขึ้นไปด้วย และเมื่อผู้บริโภคสามารถเข้าถึงเกษตรอินทรีย์ได้มากขึ้น ราคาสินค้าก็จะถูกลง อย่างไรก็ตาม แม้การเข้าถึงโซเชียลมีเดียจะมีแนวโน้มมากขึ้น แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตและตลาดสดก็ยังเป็นสถานที่ที่คนเมืองพึ่งพามากที่สุดเมื่อคิดถึงเรื่องอาหารการกิน หน้าที่ของซูเปอร์มาร์เก็ตและตลาดสดจึงไม่ใช่สถานที่ขายผักและผลไม้เพียงเท่านั้น แต่จะเป็นตัวกลางระหว่างผู้บริโภคและผู้ผลิตที่ควรมีบทบาทในการช่วยสื่อสารความต้องการของบุคคลทั้งสองกลุ่มได้เป็นอย่างดี วันนี้ผักและผลไม้ที่คนส่วนใหญ่บริโภค นับได้เพียงไม่กี่ชนิด และผักผลไม้เหล่านี้ก็ไม่ใช่ผักผลไม้ท้องถิ่นของไทย ส่วนใหญ่นำเข้าจากประเทศจีนทั้งที่ประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพมากมาย มีพืชผักเป็นร้อยชนิดที่เป็นทั้งอาหารและยา แต่เราก็ทิ้งภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษสืบทอดมาอย่างยาวนาน ไปกินอาหารเพียงไม่กี่ชนิด ความมั่นคงด้านอาหาร คือความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตและตลาดสดที่มีบทบาทเป็นคนกลาง เชื่อมโยงการสื่อสารของผู้ผลิตและผู้บริโภคเข้าหากัน มาถึงวันนี้เราทุกคนต่างรู้ดีว่าการรับประทานอาหารที่ดีต้องรับประทานอาหารที่สะอาด ปลอดภัย ไร้การปนเปื้อนและสารเคมีที่เป็นพิษ แต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถเลือกได้ ดังนั้นผลที่ตามมาก็คือ ร่างกายที่อ่อนแอมีแต่โรคภัยไข้เจ็บ ร่างกายไม่มีภูมิคุ้มกันที่จะต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆ ที่มีอยู่อย่างมากมายบนโลกใบนี้ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัย และความมั่นคงด้านอาหารเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน ด้วยการร่วมกันหาทางออกจากวังวนของอาหารที่ปนเปื้อนสารเคมี ไปสู่การพัฒนาแหล่งผลิตและจำหน่ายอาหารที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม ตลอดถึงการเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิต ผู้จำหน่าย และผู้บริโภค เพื่อการเผยแพร่อาหารปลอดภัย ให้กระจายสู่ชุมชนอย่างเท่าเทียม จะด้วยวิธีการใดทุกท่านต้องช่วยกันหาทางออก และบอกสังคมได้รับรู้ต่อไป